สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับดิฉันโอจิรภาศรีตาบุตรนะคะกับรายการพบรักที่หน้าอำเภอค่ะวันนี้นะคะเราก็จะเน้นนำเสนอเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์นำมาฝากคุณผู้ชมกันแบบนี้อีกเช่นเคยนะคะกับการนำเสนอโครงการต่างๆที่น่าสนใจของท่านนายอำเภอที่ทำคุณประโยชน์ให้กับคนในชุมชนแล้วก็คนในพื้นที่อย่างมากที่สุดนั่นเองนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะดิฉันเองก็ได้มีโอกาสดีนะคะพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีมาพูดคุยกับท่านนายอำเภอนะคะเกี่ยวกับโครงการต่างๆที่น่าสนใจสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องเรียนถามท่านนายอำเภอก่อนนะคะว่าโครงการดีๆที่เป็นประโยชน์สำหรับคนในชุมชนในอำเภอเดิมบางนางบวชนั้นมีโครงการอะไรบ้างและประชาชนหรือว่าคนในชุมชนนั้นได้รับประโยชน์อะไรจากโครงการเหล่านี้บ้างคะท่าน
ครับของโครงการดีๆของอำเภอเดิมบางนางบวชเนี่ยจริงๆแล้วมีเยอะมากมีหลายโครงการนะครับมีทั้งโครงการเรื่องยาเสพติดมีทั้งโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนแต่โครงการที่จะนำมาเสนอว่าเป็นโครงการเด่นที่อำเภอหยิบขึ้นมามี2โครงการ
ค่ะ ค่ะ
โครงการแรกคือโครงการศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยอำเภอสร้างขึ้นมีเป้าหมายที่จะ นำแนวทางเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้เป็นศูนย์ที่ให้ชาวบ้านเนี่ยได้มาศึกษาแล้วนำเอาไปปฏิบัติเป้าหมายคือลดรายจ่าย
ค่ะ
แล้วก็มีผักที่ปลอดสารพิษไว้บริโภค นะครับซึ่งขณะนี้ถ้าหากว่าเราไปดูในพื้นที่มีหลายตำบลที่ตอนนี้ปลูกผักกินเองแล้ว
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นผักที่ปลอดสารพิษแล้วก็ชาวบ้าน สามารถลดรายจ่ายได้ด้วย ครับในนี้จะเป็นอุโมงค์ผักที่มีความยาวเกือบ200 เมตร
อืม
ผักที่ขึ้นอยู่บนข้างบนเนี่ยจะเป็นสารพัดผักจะเป็นบวบเป็นฟักเป็นน้ำเต้าเป็นฟักทองแม้กระทั่งเป็นอะไรฟักข้าว
ค่ะ
เป็นผักพิเศษอีตรงนี้จะเป็นเครื่องสูบน้ำ เครื่องสูบน้ำนี่ อย่าเข้าใจว่าเราใช้น้ำมันนะเครื่องสูบน้ำนี่เราใช้แก๊ส
ค่ะ
ซึ่งเราใช้ขี้วัวหมักแล้วก็เป็นแก๊สเราสามารถมาทดแทนน้ำมัน
อ๋อ คือว่าเป็นพลังงานจากธรรมชาตินะคะ
ถูก ครับในน้ำมีปลา
ค่ะ
เรามีทั้งปลาธรรมชาติและก็ปลาในกระชัง นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้
ค่ะ
เต็มไปด้วยผักซึ่งปลอดสารพิษคำว่าปลอดสารพิษก็คือเรามีกิจกรรมในเรื่องของน้ำหมัก
อื
เป็นน้ำหมักไล่แมลงน้ำหมักที่เป็นฮอร์โมนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรพืชสมุนไพร
อืม
นะครับเอ็นยืดขมิ้นอย่างเงี้ยหลายๆคนซึ่งเป็นเยาวชนเวลามาเนี่ยเขาไม่รู้เพราะฉะนั้นก็จะสามารถมาศึกษาได้ตรงนี้ก็จะเป็นพวกสมุนไพรข้างบนเนี่ยจะเป็นอุโมงค์
ค่ะ ค่ะ
เรามอบให้กับตำบลทั้งสิ้นของอำเภอเดิมบางทั้งหมดเนี่ยมี14ตำบล
ค่ะ
ให้ตำบลเนี่ยเขามาแสดง เขาเรียกมาจัดสวน ตรงนี้ด้วย
อืม
เวลาชาวบ้านมาดูเขาจะบอกโอ้นี่เนี่ยตำบลของเราจัดอย่างนี้นะปลูกอะไรบ้างอะไรบ้าง ตรงนี้นะครับเป็นศูนย์เรียนรู้เป็นแหล่งเรียนรู้ทั้งคนในอำเภอ
ค่ะ
แล้วก็คนต่างจังหวัด
ที่นี่ก็เป็นเหมือนเป็นต้นแบบ
เป็นต้นแบบ
ของการปลูกพืช
ถูก
แบบครบวงจรจริงๆ
ถูก
นะคะ
ถูกแล้วก็เน้นในเรื่องของการปลอดสารพิษ
ค่ะก็จะเห็นว่าพืชที่ปลูกโดยมากเนี่ยนะคะก็จะไม่ได้เน้นเฉพาะพืชสมุนไพรหรือว่าพืชที่นำมาทำเป็นอาหารเท่านั้น
ใช่ ใช่
นะคะเรายังมีพืชในหลากหลายประเภท
ครับ
ที่สำคัญคือการปลูกรวมกันโดยที่ไม่มีการแยก
ใช่ ใช่
นะคะทั้งนี้ประโยชน์นี่มันเพราะอะไรอะคะท่านนายอำเภอ
ประโยชน์เนี่ยการบริโภคเนี่ยเราเน้นเรื่องการบริโภคอยู่
ค่ะ
เน้นเรื่องการลดรายจ่าย
ค่ะ
เราจะสังเกตเนี่ยอย่างตรงนี้มันเป็นพื้นดินที่เป็นลูกรัง ถามว่าลูกรังปลูกได้ไหมจริงๆลูกรังปลูกเนี่ยมันจะไม่ อะไรนะ
ต้นไม้อาจจะไม่ได้
ไม่ดี
ใช่ต้นไม้อาจจะไม่เติบโต
เราใช้ล้อยางรถ
อ๋อ
ล้อเนี่ยเราผสม ปุ๋ยเรียกว่าปรุงดิน
ค่ะ
ก็จะเป็นแกบเป็นปุ๋ยอะไรเนี่ยใส่ไปแล้วก็ใช้ต้นไม้ปลูก
ค่ะ
ในดินที่เราปรุงแล้ว
ค่ะ
ซึ่งต่อไปไม่นานดินตัวนี้ก็จะดีขึ้น
อืม
นอกจากในการเราใช้ตรงนี้เรายังมีหญ้าแฝกอยากสังเกตไหมฮะหญ้าแฝกที่ปลูกริมคลองเนี่ยริมสระเนี่ย
ค่ะ
เป็นการอนุรักษ์ดินและก็อนุรักษ์น้ำตามแนวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ซึ่งรณรงค์ให้มีการปลูกหญ้าแฝก
ค่ะ แสดงว่าคนในชุมชนเนี่ยนะคะได้รับประโยชน์สูงสุดจากทั้งพืชผักสวนครัวเองแล้วก็รวมไปถึงนะคะพืชที่นำไปใช้ในการ ทำคุณประโยชน์อื่นๆแบบครบวงจรเลย
ใช่ ใช่
นะคะไม่ได้เน้นเฉพาะการปลูกพืชเพื่อนำมารับประทานเท่านั้นนะคะ
ถูก แล้วผักที่เนี่ยไม่ใช่ปลูกโชว์เฉยๆนะ
ค่ะ
เราจะเก็บ ไปขาย ทุกวันจันทร์
โอ้โหนะคะเรียกได้ว่าประชาชนแล้วก็คนในชุมชนเนี่ยได้ประโยชน์2เด้งเลย
ครับ
นะคะสองเรื่องซ้อน
ครับ
นอกจากว่านะคะจะได้รับประทานผักนะคะที่ปลอดสารพิษแล้วก็มีประโยชน์มีใยอาหารอย่างแท้จริงแล้วเนี่ยนะคะซึ่งสบายใจได้
ครับ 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 ครับ
เรื่องราวของสารเคมีไม่มีตกค้างแน่นอนแล้วก็ยังได้ประโยชน์นะคะเรื่องราวของการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
ครับ ถูก ครับ
แบบเป็นกิจลักษณะอีกด้วยนะคะทุกวันนี้เรามีกลุ่มชุมชนที่เป็นสมาชิกในกลุ่มของเราเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่คะท่านนายอำเภอ
ได้ครับ ถ้าว่ากลุ่มชุมชนปลูกผักเนี่ยเยอะเยอะมาก
ค่ะ
อย่างตำบลเขาดินเนี่ยตอนนี้ที่ไปนี่นะก็บอกว่าบ้านไหนถ้าไม่ปลูกผักกินเองเชยตอนนี้เราได้รับความร่วมมือทั้งทางหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ
เขาจะซื้อเมล็ดพันธุ์ผักแจก
ค่ะ
แล้วเขาก็จะไปส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกกินเอง
อืม
บางตำบลเนี่ยเขาก็มาเลียนแบบที่ศูนย์เราเนี่ยมีทั้งอุโมงค์มีทั้งอะไรต่างๆปลูกอันไหนที่ไม่เข้าใจเนี่ยเวลาเขามาเยี่ยมเขาก็จะมาพบกับปราชญ์ชาวบ้านของเรา
ค่ะ นี่นะคะ
ซึ่งอยู่ที่นี่สามารถอธิบายได้ตลอดวัน
ค่ะซึ่งคุณลุงเองก็จะคอยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของการปลูกผักชนิดต่างๆให้ได้ผลประโยชน์อย่างดีที่สุดนั่นเองนะ
นะครับ ครับ ใช่ใช่ ใช่ ครับ
เพราะว่าสภาพพื้นที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน
คะ ค่ะ
บางทีมันก็อยู่ที่ลุ่มที่ดอนหรือว่าดินบางอย่างเป็นกรดเป็นด่าง
ค่ะทำไมเราถึงเลือกปลูกอันนี้เขาเรียกว่าต้นเป็น
แล้ว
ปัก
ฟักใช่ไหมคะทำไมเราถึงเลือกปลูกฟักคะในการที่จะใช้คลุมเป็นเหมือนหลังคาบังพืชทุกๆชนิด
ฟักครับ คือตรงนี้มันมีหลายอย่างมีห้าสิ่งมีทั้งฟักมีฟักทองมีแฟงมีน้ำเต้ามีมะระทุกอย่างคือให้หลายหลากว่าให้คนมาดูว่าคุณมาจากสภาพบ้านคุณจะปลูกยังไงก็ได้ไม่ใช่จะพืชอย่างเดียวพืชเดียวไม่ใช่พืชเชิงเดียวคือผสมผสานกันให้ดูว่ามองว่าคุณจะปลูกอะไรคือเรามี5-6อย่างให้ดูแต่ว่าเมื่อไปบ้านคุณคุณภูมิใจอยากจะปลูกทองปลูกทองอยากแฟงแฟงอยากมะระมะระยำเต้าน้ำเต้าจะปลูกบวบอะไรต่างๆตัวนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือเป็นพืชเศรษฐกิจหนึ่งสวยงามสองบริโภคได้ด้วยนะเป็นประโยชน์สองอย่าง
ค่ะ นี่นะคะ ก็ได้ประโยชน์2อย่างเหมือนกันนะคะเรียกได้ว่างานนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆของคนในอำเภอเดิมบางนางบวชนะคะที่คนในชุมชนนั้นมีส่วนร่วมในการสรรสร้างโครงการนี้ให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆนะคะในอนาคตต่อไปเนี่ยเราจะขยายพื้นที่ในการเพาะปลูกมากขึ้นไปกว่านี้อีกไหมคะท่าน
ครับ ครับ ตอนนี้เราพยายามที่จะให้แต่ละตำบลเนี่ยเขามีศูนย์แบบเนี้ย
ค่ะ
ให้ลงไปขยายเป็นเครือข่ายในพื้นที่ เพราะนั้นถ้าหากว่าชาวบ้านสนใจเนี่ยเขาจะมาดูตรงนี้ก็ได้แต่ว่าถ้ามันไกลเนี่ยเขาสามารถดูศูนย์ของเขาในพื้นที่ได้เลย
ค่ะ ซึ่งก็เน้นการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนที่เขาจะต้องลงไปดูแลศูนย์ของเขาด้วยตัวเอง
ใช่ ใช่ ครับ
นะคะ ก็
ขอเสริมนิดนึงคือแต่ละสูตรที่ทำที่ให้มีต้นแบบที่เพราะว่าเขาลองถูกไม่ลองผิด ถ้าไม่มีศูนย์เป็นต้นแบบเนี่ยเขาจะลองผิดเขาจะเสียเวลา
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ที่นี่มีต้นแบบอยู่แล้วเนี่ยคุณก็ลองถูกได้เลยทำได้เลยนะถ้านายอำเภอเป็นต้นแบบคือคุณไม่ต้องลองผิดแล้วนายอำเภอบอกลองผิดลองถูกมาก่อนแล้วตอนนี้คุณทำลองถูกได้เลย
ค่ะ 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 ก็คือสามารถที่จะเดินหน้าต่อโดยที่ไม่ต้องเริ่มต้นนับศูนย์ใหม่
มาดู
ครับ
นะคะแล้วก็
ของถูก
มาดูของถูกแล้วก็ของที่สามารถคุณเริ่มต้นกับคนในชุมชนได้เลย
ครับ
นะคะทุกวันนี้เราเปิดศูนย์แห่งนี้เนี่ยให้คนทั่วไปได้ชมตลอดไหมคะ
ครับ ตลอดครับตลอด
ค่ะ
ไม่เว้นวันหยุดถ้าหากว่าเขาติดต่อมาเนี่ยเราสามารถจัดบรรยายให้ฟังได้เลยว่า เริ่มต้นที่เนี่ยมีการพัฒนารูปแบบอย่างไร
ค่ะ
และปัจจุบันเป็นอย่างไร อย่างแกบอย่างไรเนี่ยขอลงสีหมดเลย
ค่ะอันนี้ก็จากลงสีหมดเลย
นะครับ ฮะลงสีอย่างแกบอย่างดิน
คือ แม้กระทั่งนะคะคุณผู้ชมที่น่าตื่นตาตื่นใจมากก็คือหม้อหุงข้าวที่ใช้แล้วค่ะ
ที่มันเสียแล้วเนี่ย
นี่ก็ยังสามารถเอามาทำเป็นกระถางได้
แทนที่
ใช่
ด้วย
จะทิ้งไปก็กลับมายูเทิร์นใหม่รีไซเคิลเอามาใช้เกิดประโยชน์ได้
ใช่ครับ
นะคะมีกระป๋องสีนะคะกระป๋องน้ำมันมีกะละมังเก่านะคะแล้วก็โอ้โหที่ใส่น้ำยาเก่านี่ก็เรียกได้ว่าเอามาทำประโยชน์ได้โดยที่ขยะเหล่านี้เนี่ยก็จะไม่ทำให้เกิดปัญหาโลกร้อนหรือว่า
ครับ
global warming นะคะแต่ว่าเราสามารถนำเศษวัสดุเหลือใช้เหล่านี้เนี่ยมาก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะเพิ่งเคยเห็นค่ะว่าหม้อหุงข้าวเนี่ยสามารถที่จะปลูก
ครับ
พืชผักสวนครัวได้มากขนาดนี้นะคะนึกไม่ถึงเลยจริงๆนะคะ
ประโยชน์จนวินาทีสุดท้าย
<laughs> ที่นาทีสุดท้ายไม่ต้องปล่อยให้สนิมกินเลยนะคะ
ครับ
และนี่ก็คือโครงการแรกอีกหนึ่งโครงการดีๆที่เป็นประโยชน์สูงสุดนะคะสำหรับคนในชุมชนค่ะยังคงมีอีกหนึ่งโครงการนะคะที่น่าติดตามแล้วก็น่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียวก็คือเรื่องราวของโครงการขยะสร้างบ้านเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งโครงการนะคะซึ่งถือว่าเป็นโครงการไฮไลท์สำหรับชาวอำเภอเดิมบางนางบวชเนี่ยนะคะก็คือโครงการที่เรียกกันว่าสร้างบ้านด้วยขยะนั่นเองหรือว่าขยะสร้างบ้าน
ครับ
ถูกไหมคะแต่ว่าชื่อเต็มๆของโครงการนี้จริงๆแล้วมีชื่อเต็มๆว่าอะไรคะท่านนายอำเภอ
ครับ โครงการนี้มีชื่อว่าโครงการคนเดิมบางร่วมใจทำความดีเพื่อพ่อของแผ่นดิน
ค่ะ
นะครับสาเหตุก็คือเมื่อปีที่แล้วนะปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระชนมายุครบ84 พรรษา 7 รอบนะครับคนเดิมบางเนี่ยทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแบ่งเบา
ค่ะ
ภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถ้าเราดูติดตามข่าวนั้นเราจะเห็นว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นพระราชทานบ้านให้คนจน
ค่ะ
เพราะนั้นเราหยิบตรงเนี้ย คนเดิมบางจะสร้างบ้านให้คนจนเพื่อแบ่งเบาในหลวง
อ๋อ
และทำไมถึงเรียกว่าขยะสร้างบ้านเพราะเรา
ค่ะ
ให้คนดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมเอาขยะที่คิดว่าไม่มีมูลค่าไม่มีราคาเนี่ย มาคัดแยกแล้วเราไปขายเงินที่ได้เราจะส่งคืนให้กำนันผู้ใหญ่บ้านไปสร้างบ้านให้คนจน
อ๋อทีแรกโอก็เข้าใจเป็นว่านะคะเอาเศษขยะต่างๆเนี่ยนะคะวัสดุต่างๆที่เหลือใช้เนี่ยมาสร้างเป็นบ้านหนึ่งหลัง
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ก็คือเอาเศษวัสดุหรือว่าเศษขยะเหล่านี้แหละเนี่ยนะคะเอาไปคัดแยกแล้วก็สร้างมูลค่าที่เกิดขึ้นพอได้จำนวนเงินมาจำนวนหนึ่งเราก็เอาเงินส่วนนี้แหละมาสร้างเป็นบ้านหนึ่งหลังให้กับคนในชุมชน
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งก็เกิดประโยชน์กับคนในชุมชนอย่างแท้จริงเลย
ครับ
นะคะเป็นการร่วมมือแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจสำหรับคนในชุมชนโดยแท้จริงจริงๆนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมคงอยากจะชมแล้วล่ะค่ะโอ้ก็อยากเห็นเหมือนกันว่าบ้านหลังนี้จะสวยมากขนาดไหนเดี๋ยวเรียนเชิญท่านนายอำเภอเลยค่ะ
ครับ เชิญครับ
ถึงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีคุณลุงคุณป้าด้วยนะคะ อันนี้เป็นเจ้าของบ้านเลยนะคะ
จ้า
โอ้โหนะคะ ก็ ค่ะนะคะ โอ้โห อันนี้เป็นเจ้าของบ้าน
จ้า
นะคะ ที่ได้รับบ้านหลังใหม่ไป
จ้า
นะคะ จากโครงการนี้เลย
จ้า
นะคะ เดี๋ยวเรียนถามก่อนคุณป้าชื่ออะไรคะ
ชื่อเพียรจ้า
เหรอคะป้าเพียรแล้วคุณลุงล่ะคะ
ชื่
คุณลุง
อเล่นชื่อเบิ้มชื่อจริงน่ะสละ
อ๋อ อ๋อ นะคะ โอ้โห ได้บ้านหลังใหม่ แต่ว่าบ้านที่นั่งอยู่เนี่ยอันนี้เป็นหลังเก่าใช่ไหมคะ
จ้า
ค่ะ หลังเก่าตอนที่เราอยู่เป็นยังไงคะ
โอ้แบบว่าก็อยู่กันปกติจ้าก็แบบว่าเราก็ไม่ค่อยมีสตังค์นะเราก็อยู่เราไปอย่างนี้เนี่ยก่อนจ้า
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แบบว่าเราก็ไม่รู้ว่าวาสนาเราจะไปยังไงจ้า
ค่ะ
ฉันก็มาได้ยินข่าวว่า เขาจะให้โครงการฉันไม่รู้ฝันจะเป็นบ้านได้ที่ฉัน
อื
ฉันก็
ม
คนเขาลือกันว่าโอ้เดี๋ยวจะได้บ้านหลังใหญ่นะจ๊ะ อันนี้ก็ไอ้เราเอ้ยจะมีได้ยังไงวะเราไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้นะ
อืม
นี่ก็ฉันก็ไปโน่นไปนี่นี่คนลำบางเป็นพวกอสม.เขาก็บอกว่า
ค่ะ
โอเคเนี่ยนะได้บ้านหลังใหญ่แล้วนะ
ค่ะ
นายอำเภอจะปลูกให้
นี
โอ้ยฉันบอ่กโอ้ย บุญมาอะไรวัฒนาเลยนักหนาฮะแต่ยังว่าไงนะ
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ก็เราก็ว่าถ้านายอำเภอปลูกจริงก็โอ้นี่ก็บุญหัวของเราแล้วนะ
อื
เราว่าเราก็ยากจนเราก็ไม่ค่อยมีค่อยจะกินค่อยนะแบบว่า
ม
กินเช้ากินค่ำแบบหาของขาย
ค่ะ อืม นะคะ ทีนี้นะคะ
จ้า
ถามท่านนายอำเภอดีกว่านะคะ ว่าสำหรับโครงการนี้เรามีวิธีการคัดเลือกคนในชุมชนแบบไหน หรือว่าขั้นตอนของการคัดเลือกว่าเราเนี่ยจะสร้างบ้านให้กับครอบครัวนี้ยังไงอะคะ
ครับกระบวนการคัดเลือกคนจนเนี่ย ผมเองเนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์ไปชี้ว่าบ้านไหนจนไม่จน
ค่ะ
แต่คนในชุมชนเนี่ยเขาจะคัดเลือกกันมาเอง
อ๋อ
หนึ่งจน ไม่มีที่อยู่อาศัยหรือที่อยู่อาศัยชำรุดทรุดโทรม
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นหลักคราวนี้การคัดเลือกเนี่ยเขาจะประชาคมกัน ทุกหมู่บ้านทุกตำบลเนี่ยมีคนจนเยอะ
ค่ะ
แต่คนไหนล่ะที่จะได้รับการคัดเลือก ก็คือเสียงส่วนใหญ่เขาเลือกใครเพราะว่า ส่วนหนึ่งคือเราไม่มีค่าแรง
ค่ะ
ถ้าเขาไม่เลือกคนที่จนที่สุดและเป็นคนดีเนี่ย คนในหมู่บ้านไม่มาช่วยกันสร้าง
โอ้โฮ
แต่หลังนี้พิเศษนิดนึง
ค่ะ
นะครับหลังนี้พิเศษก็คือว่าเงินที่เราได้จากการทอดผ้าป่าขยะเนี่ย มาจากคนสูงอายุ
อ๋อ
คนสูงอายุเก็บขยะแล้วเอาขยะไปขายแล้วเงินมาให้นายอำเภอ
ค่ะ
แล้วบอกให้นายอำเภอสร้างบ้านคนผู้สูงอายุเป็นคนเลือกเองด้วย
โอ้โฮนะคะ
นะครับ
จากการโหวต
ใช่
ของกลุ่มคนในชุมชนเนี่ยนะคะก็โหวตที่จะสร้างบ้านให้กับทั้งสองท่านนี้ด้วยนะคะ
ใช่ใช่ ใช่
ซึ่งมูลค่าของการสร้างบ้านทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่งบประมาณเท่าไหร่คะท่านนายอำเภอ
ผมเคยแบบเนี่ยผมให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นคนออกแบบให้
ค่ะ
จากการถอดแบบออกมาเนี่ยทั้งค่าแรงค่าวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 200,000 บาท
200,000 บาทนะคะ จากน้ำพักน้ำแรงของคนในชุมชนเอง ถามคุณลุงดีกว่า พอเห็นบ้านหลังใหม่ขึ้นมาแล้วรู้สึกยังไงคะ ค่ะตอนนี้รักบ้านหลังนี้มากไหมคะ นะคะแล้วคุณป้าล่ะคะ
โอ้ดีใจมากเลยจ้าแบบว่าเราก็ว่า
ค่ะ
บุญวัฒนาเราเนาะเราอยากจะได้บ้านหลังใหญ่หลังใหม่แล้วนะ
ค่ะ
เราก็บุญของเรามากแล้วนึกว่าขอบคุณนะอำเภอที่เขามาสร้างให้และผู้สูงอายุทั้งหลายเขาก็มาสร้างให้จ้า
อืม ค่ะโอ้แทบไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าจริงๆแล้ว
จ้าฉันก็ไม่น่าจะอยากจะเชื่อเลยว่าจะเป็นแบบเหมือนว่าฝันแล้วก็
ค่ะ
ฝันเราก็ฝันว่ามันจะได้หรือเปล่านะ
ประ ธานผู้สูงอายุเป็นคนเรี่ยไรเก็บขยะก็
จ้า เราก็ต้องขอบคุณ
อ๋อ
มาด้วย
เขาสูงอายุนะจ้า
นะครับ
เหรอคะมีประธานผู้สูงอายุนะคะก็เป็นผู้ที่ร่วมกิจกรรมก็คือเรี่ยรายเนี่ยรายได้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ เรี่ยไรเก็บขยะ
จากการเก็บขยะแทบไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าขยะเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่หลายคนมองว่ามันสกปรกมันไม่มีคุณค่าแล้วก็ไม่มีราคาแต่ว่ามันสามารถนะคะสร้างเป็นมูลค่าในการสร้างบ้านหนึ่งหลังได้ให้กับคนที่เขาฝันอยากจะมีบ้านเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวคุณลุงคุณป้าเป็นไกด์พาโอกับท่านนายอำเภอไปเดินชมบ้านหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ครับ
ได้จ้า
เพราะอยากรู้ครอบครัวนี้อยู่กันกี่คนคะ
จ้าอยู่กันทั้งหมด4 คน 5 คนเด็กคนจ้า
โอ้ 4-5 คนแล้วบ้านหนึ่งหลังนี่อยู่กันพอไหมหลังใหม่พอไหม
โอ้ฉันว่าฉันจะขอฉันยังไม่เข้าอยู่ตอนนี้นะจ้าไปฉันขอต่อเติมในครัวสักหน่อยนึงก่อนจ้า
อ๋อ ต้องมีการตกแต่งก่อน
จ้าต้องแต่งก่อนถึงจะเข้าอยู่จ้า
โอเคค่ะ ได้งั้นเดี๋ยวพาโอกับท่านนายอำเภอไปเดินชมบ้านไปกันค่ะนะคะ
จ้า จ้า
เดี๋ยวให้ คุณป้าเพียรนะคะแล้วก็คุณลุงเบิ้มเนี่ยเป็นไกด์นะคะ
เริ่ม
จ้าแบบว่าขอเชิญให้มาชมบ้านกันจ้า
นี่นะคะ
ชมบ้านใหม่จ้า
ค่ะนะคะซึ่งอันนี้นะคะท่านนายอำเภอทั้งหมดเนี่ยเราก็เน้นการสร้างที่มีความมั่นคงแล้วก็แข็งแรง
ครับครับ
นะคะ นี่ค่ะอยากให้ท่านนายอำเภออธิบายนิดนึงค่ะก็จะมีส่วนของโครงบ้านนะคะด้านบนแล้วก็หลังคาอันนี้เราก็จะตีฝ้าปิดเอาไว้โอ้โหความคงทนแข็งแรงเนี่ย
ครับ ใช่
จ้า
สบายใจได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
จ้า
ฝนตกหนักขนาดไหนลมพายุเยอะขนาดไหนเนี่ย
จ้าเราไม่ต้องกลัวอะไรจ้า
เราหลับสบายเลยหลับปุ๋ยเลย
จ้า
นะคะ
เนี่ยรายละเอียดก็คือตอนเริ่มต้นโครงการเนี่ย เราจำหน่ายขยะ เราได้ขยะประมาณ 300,000 กว่าบาท
ค่ะ
แล้วก็เรี่ยไรแม้กระทั่งวงกบประตูหน้าต่างนี้ก็เรี่ยไรทั้งนั้นนะครับ
จ้า
เรี่ยไรแล้วก็
ค่ะ
หลายหลายหลายอย่างเนี่ยบานหน้าต่างเนี่ยเขาก็ให้มา
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นบ้านเนี่ยวัสดุอุปกรณ์เนี่ยเราจะ
นะคะ
มอบให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมาเป็นกระเบื้องมาเป็นโครงเหล็กนะครับแล้วอิฐบล็อกแล้วก็ปูนแต่ค่าแรงไม่มี
ค่ะ โอ้โหพอทุกคนเนี่ยมาช่วยกันด้วยใจ
ครับ
มาช่วยกันจ้า
โอ้โหอันนี้แหละที่น่าทึ่ง
แล้วเจ้าของบ้านเขาช่วยด้วยสินะจ้า
ช่วยกัน
นะคะคุณลุงคุณป้าก็ช่วยร่วมกัน
จ้า
เดือนเดียวเสร็จ
เดือนเดียวเสร็จนะคะ
เดือนจ้าเดือนเดียวเสร็จจ้า
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดูความพร้อมเพรียงความสามัคคีในวันยกเสาเอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนเนี่ยจะมา นับเกือบร้อยมาช่วยกันยกเสาเอกตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
นะคะก็คือได้เห็นภาพแห่งความประทับใจนั้นด้วยนะคะเพื่อนบ้านมาช่วยกันแบบนี้ค่าแรง
นะครับ
จ้า
ก็ไม่เอาเลยนะคะแล้วทีนี้เห็นบอกว่าพอสร้างเสร็จแล้วจะมีการนะคะในส่วนของ
จ้า
มอบ
อัญเชิญใช่ไหมคะ
ครับครับเสร็จแล้วเนี่ยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็จะเดินทางมาเยี่ยม
ค่ะ
พร้อมกับมอบพระบรมฉายาลักษณ์
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับ
แล้วก็มีรูปของพระนะ
นั่นแหละ จ้า
ครับ
คะมามอบให้
ผู้ว่าเขามามอบให้จ้ะ
อันนี้ก็จะเป็นทางเหล่ากาชาด
อ๋อ ค่ะอันนั้นเป็นเหล่ากาชาดนะ
ครับ
จ้าเขามามอบให้
คะก็จะเป็นที่นอน
จ้า
หมอนมุ้งพัดลม
ครับ
นั่นแหละก็นี่รูปนี่ด้วยแล้วก็พระด้วยทองเนี่ย
โอ้โห นะคะ
แล้วก็ป้ายจากหน้าบ้านด้วย
ไปหน้าบ้านด้วยอันนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านกันต่อค่ะอันนี้ในบ้านนี่โอ้โหอยู่กัน
จ้า
4-5 คนก็สบายนะคะเพราะว่าเราเป็นครอบครัวไทย
จ้า จ้า
อยู่หลายๆคนแล้วมันจะอบอุ่นนะคะ
จ้า
แล้วหลังนี้ไม่ใช่เพียงแค่1หลังแต่ว่าเป็นหลังที่30
ครับ 30
นะคะในอนาคตท่านนายอำเภอคิดว่าตั้งเป้าไว้ที่กี่หลังคะที่เราอยากจะให้ความช่วยเหลือกับคนในชุมชน
คนจนของเรานี่มีเยอะในเรื่องของที่อยู่อาศัยแต่เรื่องนี้ผมทำคนเดียวไม่ได้แต่ตอนนี้ในพื้นที่เนี่ยเอาแนวความคิดนี้ไปทำ
ค่ะ ค่ะ
อย่างหลังเนี้ย เกิดจากชมรมผู้สูงอายุ
อืม
ทอดผ้าป่าขยะกันเองเก็บรวบรวมขยะกันเอง
ค่ะ
แล้วก็มีเกี่ยวกับอสม
ค่ะ
ซึ่งเรามีทั้งหมดประมาณ1,000 กว่าคน
ค่ะ
อสมเนี่ย เมื่อไม่กี่วันเนี่ยเอาเงินมาให้ผม 25,000 จากการทอดผ้าป่าทุกตำบลแล้วเอาเงินมาเป็นเงินตั้งต้น
รวบรวมกัน
ครับ
นะคะก็เห็นบอกว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะมีในส่วนของท่านประธานมาด้วย
ก็ ครับ
นะท่านก็จะคอยเป็นหัวเรือใหญ่ในการรวบรวมงบประมาณเหล่านี้นะซึ่งบ้านแต่ละหลังเนี่ย30หลังที่ผ่านมาเนี่ยการสร้างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ครับ ครับ จะคล้ายคลึงกันเพราะว่าอุปกรณ์เนี่ยเราจะ
ค่ะ
ให้ตามแบบ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กเป็นกระเบื้องเนี่ย
ค่ะ
เราถอดแบบมาแล้ว
ท่านคือธงนำชีวิตท่านคือหลักชัยให้เราก้าวตามสิ่งที่ท่านทำส่งผลเพื่อคนมากมาย ท่านคือพลัง คือแสงตะวันส่องฟ้าให้มีวันใหม่ สิ่งที่ท่านได้สร้างไว้เพื่อให้เราสุขสบาย สิ่งที่ท่านสอนสั่งไว้ขอให้พวกเราทำตาม เราก็รู้ท่านเหนื่อยแค่ไหนเพื่อให้พวกเรา สุขสบาย
แหมนะคะคุณผู้ชมเห็นจากรอยยิ้มของป้าเพียรแล้วก็ลุงเบิ้มแบบนี้โอคงจะไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วนะคะเพราะว่าการบรรยายทุกอย่างเนี่ยไม่สามารถที่จะมาทดแทนความรู้สึกแล้วก็ความดีใจของทั้งสองท่านนี้ได้อย่างที่บอกนะคะท่านนายอำเภอก็บอกว่าบ้านเนี่ยคือวิมานของเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีบ้านที่อบอุ่นนะคะมีบ้านที่แข็งแรงก็จะทำให้ความเป็นอยู่นั้นดีขึ้นนะคะซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะคะนี่คืออีกหนึ่งโครงการดีๆค่ะที่เป็นประโยชน์นะคะต่อคนในชุมชนสังคมและประเทศชาตินั่นเองนะคะเพื่อที่จะร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาให้สังคมนั้นมีความสมบูรณ์พร้อมมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของคนในสังคมด้วยนะคะวันนี้โอก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านนายอำเภอด้วยนะคะรวมถึงป้าเพียรแล้วก็ลุงเบิ้มนะคะขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะแล้วปูกระเบื้องเร็วๆนะคะ
จ้า จ้า
จะได้เข้าอยู่เร็วๆ
จ้า
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะโอแล้วก็ทุกๆท่านต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ในหลวงทำงานชิ้นใหญ่ๆนี่มากมายแต่ชิ้นเล็กๆซึ่งพวกเรามองข้ามไปเนี่ย ก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมาแต่ถามว่าเงินมาจากไหน ผมใช้เอาขยะของ ทุกหลังคาเรือนขยะที่ได้เนี่ยหลังจากเนี้ยเราจะคัดแยกและให้ร้านมารับซื้อเงินที่ได้เราจะเอา14 หารเลย แล้วก็มอบให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านไปสร้างบ้านให้คนจนเป็นบ้านซึ่ง มั่นคงถาวร คนยากจนจะอยู่อย่างมีความสุขถึงแม้จะไม่ใหญ่โตนัก แต่ว่าเกิดจากพลังความร่วมมือของคนทั้งอำเภอเดิมบางทำเพื่อในหลวง